พวกเรา
กลุ่ม เอ บี ซี Anti Bully Club สวัสดีค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงพกายแก้วแก้วอุดรค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงสุวรรณา ศรีบำรุงค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงอภิรมฤดีรัตนวิหกค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงน้ำทิพย์พึ่งกลางค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงเบนิต้าเจียค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงณัฐวดีคล้ายศรีค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงธนิดาพลเงินค่ะ
และหนูชื่อเด็กหญิงยาวิถาไพประสิทธิ์ค่ะ พวกเรานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามโรงเรียนชุมชนบ้านแก่งเสือเต้น วันนี้ขอเสนอโครงงาน
เจ็บปวดจากการถูกบูลลี่ยังมีบัดดี้คอยยาใจ Bully Hurt Buddy Heal
สำหรับที่มาและความสำคัญนะคะ การบูลลี่คือการกลั่นแกล้งทำให้ผู้อื่นรู้สึกแย่หรือรู้สึกอับอาย ซึ่งมีโอกาสเกิดขึ้นซ้ำๆค่ะ โดยการบูลลี่นะคะมีด้วยกันทั้งหมด สี่ ประเภท หนึ่ง การบูลลี่ทางวาจา สอง การบูลลี่ทางร่างกาย สาม การบูลลี่ทางสังคม สี่ การบูลลี่ทางโลกออนไลน์หรือไซเบอร์บูลลี่ค่ะ จากกรมสุขภาพจิตนะคะ พบว่าเด็กไทยบูลลี่กันเป็นอันดับสองของโลกรองจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งมักนำไปสู่ปัญหาอาชญากรรม ซึ่งสังคมไทยตระหนักถึงปัญหานี้แล้ว แต่ก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขดีเท่าที่ควรค่ะ นักเรียนกลุ่ม เอ บี ซี Anti Bully Club จึงได้ทำการสำรวจ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม พบว่านักเรียนทุกคนเคยเป็นผู้บูลลี่และผู้ถูกบูลลี่ค่ะ โดยเรื่องที่บูลลี่กันมากที่สุดคือการล้อชื่อพ่อแม่ และเรื่องที่รองลงมา คือการล้อรูปร่างหน้าตาค่ะ นักเรียนกลุ่ม เอ บี ซี Anti Bully Club จึงได้จัดทำโครงงานเจ็บปวดจากการถูกบูลลี่ยังมีบัดดี้คอยยาใจ Bully Hurt Buddy Heal ค่ะ
สำหรับวัตถุประสงค์นะคะ หนึ่ง เพื่อสร้างความตระหนักถึงปัญหาการบูลลี่กันในสถานศึกษา สอง เพื่อรณรงค์ลดการบูลลี่กันในสถานศึกษา สาม เพื่อสร้างความร่วมมือกับเพื่อนนักเรียนในการไม่บูลลี่กัน สี่ เพื่อเป็นเพื่อนคู่คิดคอยรับฟังปัญหาของผู้ที่ถูกบูลลี่ ขอบเขตและการศึกษา กลุ่มเป้าหมายนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามของโรงเรียนชุมชนบ้านแก่งเสือเต้น ระยะเวลาในการดำเนินโครงงานเราเริ่มทำตั้งแต่เดือนตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงปัจจุบัน ณ โรงเรียนชุมชนบ้านแก่งเสือเต้น ตำบลหนองบัว อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี หลักธรรมที่เรานำมาใช้นะคะ คือหลักธรรมฮิริโอตปะ หมายถึงการละอายและเกรงกลัวต่อบาปค่ะ
สำหรับขั้นตอนการดำเนินกิจกรรมนะคะ หนึ่ง คือติดอาวุธทางปัญญา แกนนำจะต้องรู้เรื่องเกี่ยวกับปัญหาเชิงลึกเกี่ยวกับการบูลลี่กันของเพื่อนนักเรียนในแต่ละระดับชั้น และได้รับการเข้าร่วมการอบรมโครงงานการบูลลี่ สอง คือสำรวจปัญหา แกนนำจะลงพื้นที่สำรวจปัญหาเชิงลึก เกี่ยวกับการบูลลี่กันของเพื่อนนักเรียนในแต่ละระดับชั้น สาม คือสร้างภูมิคุ้มกัน เราก็จะมีกิจกรรม สุขไม่เศร้า เสียงตามสาย และกิจกรรมสามนาทีน่ารู้ คู่หนูหน้าเสาธง เราก็จะติดป้ายประชาสัมพันธ์ตามสถานที่ต่างๆ สี่ คือสร้างสรรค์คิดหาทางแก้ เราก็จะมีกล่องระบายความรู้สึก เป็นการรับเรื่องราวร้องทุกข์เกี่ยวกับการบูลลี่กันของเพื่อนนักเรียนในแต่ละระดับชั้น ห้า คือปรับแปลประเมินผล หลังจากที่ดำเนินโครงงานหรือกิจกรรม เราก็จะนำใบประเมินผลมาปรับแก้แก้ไขเพื่อที่จะนำไปใน ดำเนินกิจกรรมในครั้งต่อไป และการประเมินตนเองของนักเรียนที่มีต่อการดำเนินโครงงาน หก คือการสร้างเครือข่าย เราก็จะขยายเครือข่ายไปยังโรงเรียนที่อยู่ใกล้เคียง โดยการให้ความรู้เกี่ยวกับการบูลลี่กันของเพื่อนนักเรียนเพื่อให้น้องๆได้ตระหนักถึงปัญหาของการบูลลี่ และเราก็จะนำบอร์ดเกมไปแนะนำให้น้องๆได้เล่น เป็นการสร้างความสนุกและได้ความรู้ควบคู่ไปด้วยกันค่ะ
ผลของการดำเนินงานนะคะ หนึ่ง อัตราการบูลลี่ได้ลดลงแต่ยังไม่หมดไปค่ะ นับได้ว่าการทำโครงงานประสบความสำเร็จค่ะ สอง นะคะ พี่ๆแกนนำได้เข้าไปเป็นที่ปรึกษาให้กับน้องๆทั้งสองฝ่าย ทำให้น้องที่ถูกบูลลี่รู้สึกปลอดภัย และน้องที่บูลลี่ผู้อื่นมีพฤติกรรมการบูลลี่ที่ลดลงค่ะ สาม นะคะ นักเรียนโรงเรียนชุมชนบ้านแก่งเสือเต้นได้พึงพอใจต่อการดำเนินโครงงานอยู่ในระดับมากที่สุดค่ะ
ประโยชน์ที่ได้รับจากกิจกรรมสามารถสรุปได้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง ประโยชน์ต่อสถานศึกษา สถานศึกษาเป็นพื้นที่ปลอดภัย น่าอยู่ น่าเรียนสำหรับนักเรียน สอง ประโยชน์ต่อเพื่อนนักเรียน นักเรียนเกิดความรักความสามัคคี ร่วมกันรณรงค์ลดการบูลลี่ในสถานศึกษา และยังมีเพื่อนคู่คิดคอยรับฟังปัญหาเมื่อยามมีปัญหาไม่สบายใจ สาม ประโยชน์ต่อนักเรียนแกนนำ นักเรียนแกนนำเกิดการเรียนรู้ที่จะทำงานร่วมกับผู้อื่น พัฒนาทักษะด้านกระบวนการทำงานเป็นกลุ่ม และยังช่วยแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในสถานศึกษา และยังใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์อีกด้วยค่ะ
พวกเรากลุ่ม เอ บี ซี Anti Bully ค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ